อยู่ฝ่ายแดงเชียร์ลูกน้องหน่อยนะเชียร์ เชียร์หน่อยหนึ่ง ส่งเสียงเชียร์ลูกน้องหน่อยหนึ่ง กูไม่แพ้มึง พูดแบบนักเขาว่าใส่เจ้ากูไม่แพ้มึงกูแพ้มึงไม่ได้ เอาละครับ ระหว่างฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงินครับ แขนขวาโอ้โห แขนขวาน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะครับ
เดี๋ยว พี่หมูยังไม่รู้อะไรเดี๋ยวเจอปลาเกียวผม
ไม่เป็นไรยก
<laughs> นะเดี๋ยวก่อน
ที่สอง
แน็ก
ยกที่สอง
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บ ไปบอกพี่หมูว่าให้เด็กมาเดินป้ายผ่านไปก่อนอย่าเพิ่งแข่ง
ฮัลโหลครับ ครับ ครับ
พอให้เดินผ่านไปแล้วถึงจะแข่ง
ใช่
เด็กยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
ใช่
พี่หมูดูนิดนะครับปล่อยให้เด็กเดินผ่านเด็กยกป้ายผ่านไปก่อน
ได้ เดี๋ยวเอาอย่างนี้นะน้องผมเนี่ยมาสวยต้องให้น้องเดินก่อน
เดินเสร็จพอก็เดินปุ๊บเนี่ย
เดินเข้าตรงนี้ปุ๊บแล้วค่อยตั้งข้อ
พอใกล้จะลงเวทีแล้วเราถึงจะทำการแข่ง นะ
เอาละครับ
พี่หมูดูด้วยนะครับ
ครับผม พร้อมครับกับแขนซ้ายครับ พลิกตาครับ ชึบชึบชึบ เอาละครับโอ้โห ฝ่ายน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะครับ
ฝ่ายน้ำเงินไปนะครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ พงษาเป็นฝ่ายชนะครับ
องศาครับ
ฝ่ายน้ำเงินครับชนะทั้งซ้ายทั้ง